340 ก่อนนะ
เดี๋ยวขอให้คือเพื่อผมลงใกล้ๆ ไป เต็มที่นะครับเต็มที่ครับ ซอยกันครับไปก่อนเวลาใต้เลย ของทุกโต รอเหลี่ยมอยู่รอเหลี่ยมอยู่ เยอะครับ หัวขาวนะครับ ต่อไปเป็นคนแรกตาชัดเจนแล้วหัวหางสลับตัวนะครับพ่อปานกลาง องศาเป็นร่อง มองเพื่อนลูกปลาที่ลูกปลา ก่อนเรือทรงงานบน
ว้ายบอกว่า
ตามมา
สูงนี่แม่
ในวัดนั่นเลย
ว่าได้บีดไปไหมเมื่อกี้นี่แม่นี่แม่
เอาจับตลาดไปไป สองสาม เที่ยงสอดต่อไปไป ต่อต่อ เช็คความพร้อม ก่อนจะกล่าวหมายขออนุญาตนะครับสองสาม ครับผมขออนุญาตครับ สองสาม เตกาว่า โชคดี
เพ่งไว้ลูกเพ่งไว้
ไป
ที่นี่เลย นี่คือทีมงานส.ไพศาลอีกบางหนึ่งครับ จากศรีสะเกษ มาลุ้นจังหวะสุดท้าย
ขาวทีละก่อน เดี๋ยวนะ200ผ่านไป
แม่หมดก่อนแต่มันบังรถมาดิ
อีกรอยเดียวกันเกือบแล้วนะครับ ออกมาแล้ว
เอาจุดเน้นรูปลักษณะเด้อเร็วเขา
หัวขาวเป็นแก้งนะ ขาวนวลพี่น้องแจ้งๆนี่หัวดำหัวหางซ้าย
ชัดเจนแล้วบ่
เห็นว่าเนี่ย นี่พี่น้อง
ลาเลยบ้านนี่
เตะ เตะแล้ว
เมิดไอตัวถลาล่อนเรียบร้อย
ลำเสียบไปเลยครับเด้อแล้วก็ไม่เล่าเล็กทำเลย บอกว่าเกิดยังคือลาด้านบน เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ เอาไปได้ตรงนี้เพิ่มตรงนี้เพิ่งจะได้ เอา250เท่านั้นนะครับ เริ่มต้นแบบนี้ไปก่อนได้หลานนะครับ โอ้ยขึ้นมายากสูงโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายห้าเราบาทนี่
ไปหามันฉีกเด้อฉีกขาดเด้อสอน
ครับ
พาฉีกออกเลยนั่นเดี๋ยวจะไปแล้วแหลม
เห็นจะไหนเขาก็ว่าจังสั่นเด้อได้นะครับเด้อ ตามลงมา277
โอ้ยน่าเสียดายขึ้นดี